คู่รักสุดฮอตขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วโรแมนติกเซอร์ไพรส์กลางทะเล จากเน็ตไอดอลรุ่นบุกเบิกสู่ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างนับเงิน เจ้าของช่อง YouTube นับนับ Channel ที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดสามสาม แสน เราจะเห็นไลฟ์สไตล์สวยๆของสาวนับเงิน ภาพโมเมนต์สวีทกับแฟนหนุ่มเรียวจิอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว ที่ทางด้านของหนุ่มเรียวจิ ขอสาวนับเงินแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ทะเล โดยนับเงินโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมระบุข้อความว่าพร้อมกับอีโมจิหัวใจและแหวน ในขณะที่หนุ่มเรียวจิได้โพสต์ภาพและระบุแคปชั่นว่า The Ones และมีคลิปนาทีขอแต่งงานกลางทะเลด้วย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่ร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ